สาวไทยคนนี้นะคะ เธอแต่งงานย้ายไปอยู่กับสามีที่ต่างประเทศ ตอนนั้นเธออายุ 30 กว่าๆนะคะ ด้วยความที่สามีเลี้ยงดูปูเสืออย่างดี สามีก็ถามเธอว่าเธอต้องการไปทำงานไหมเธอบอกว่า ภาษาฉันยังไม่ดีฉันกลัวในการไปทำงานนู่นนี่นั่นนะคะคือสามีก็ตามใจนะคะ ไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปอยู่บ้านนะคะ ฉันสามารถเลี้ยงดูคุณได้ เธอไม่มีปัญหาในการส่งเงินกลับบ้านนะคะ เพราะว่าพ่อแม่ได้จากไปแล้วญาติพี่น้องก็ไม่มีเธอเป็นลูกสาวคนเดียวนะคะดังนั้นแล้วการเรื่องการส่งเงินกลับเมืองไทยนี่ไม่ใช่ปัญหาของเธอเลยนะคะ หลังจากที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศ คือที่บ้านก็ไม่มีสมบัติไม่มีอะไรเลย เพราะว่าขายหมดเพื่อที่จะมาตั้งรกรากที่นี่ ผ่านไป10 ปี 10 ปีนี่เธอก็อยู่แต่กับสามีนะคะ งานการไม่ทำเพราะว่าไม่อยากทำไม่อยากออกไปนอกบ้าน ไม่อยากอะไรทั้งสิ้น ไปหาหมอสามีก็ ติดต่อให้นะคะ ติดต่อหมอให้นู่นนี่นั่นสามีจัดการให้ทุกอย่างนะคะเสาร์อาทิตย์สามีก็จะพาออกไปทานข้าวนอกบ้าน คือใช้ชีวิตแบบสุขสบายมากนะคะ แล้วก็ทุกๆ ปีสามีก็จะพาไปเที่ยวไม่กลับเมืองไทยก็จะไปเที่ยวแถบ ประเทศใกล้ๆนะคะ ซึ่งชีวิตเธอบอกว่าช่วงนั้นเธอมีความสุขมากนะคะ คือช่างเป็นคนที่โชคดีอะไรขนาดนี้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน สามีเกิดอุบัติเหตุแล้วก็จากไปอย่างกระทันหัน นะคะ เธอไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทำอะไรก็ไม่เป็น ก็ได้แต่ติดต่อ กับ เพื่อนคนไทยในต่างประเทศในเมืองที่เธออยู่นะคะเขาก็ช่วยเหลือวิ่งเต้นนู่นนี่นั่นแนะนำให้เธอให้ไปติดต่อที่ไหนบ้างอะไรบ้าง นะคะ ด้วยความที่ อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ก็ ขายบ้านที่อยู่นะคะ แบ่งกับอดีต ลูกของ สามีนะคะ คือลูกติดของสามี แบ่งทรัพย์สินกันแล้ว เธอไม่รู้จะทำอะไรที่ต่างประเทศนะคะ คือไม่รู้จักใครเลยนะคะ ไม่รู้จะไปทำงานอะไร ไม่รู้จะไปลงทุนทำอะไร โดดเดี่ยวมาก เธอก็เลยย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะ ด้วยกับเงินถามว่าเธอได้เงินอะไรไหม เงินแม่ไม้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าประเทศอังกฤษเนี่ยคือได้เงินก้อนเดียวนะคะ ได้เงินก้อนเดียวแล้วก็ได้เป็นรายเดือนอีก 18 เดือนแค่นั้นคือจบไปเลยนะคะ เธอก็มีเงินก้อนหนึ่งนะคะ ของสามีมาก็มาอยู่ที่เมืองไทย นะคะ แล้วก็ซื้อบ้านหลังเล็กๆอยู่นะคะ แล้วก็ ลงทุน ขายของนะคะ ขายของ อาหารตามสั่ง ขายของชำหน้าบ้านนะคะ ด้วยวัย 40 กว่านะคะ คือ นี่แหละเธอเลยอยากนำเรื่องนี้มา บอกกับสาวๆหลายๆคนนะคะว่า ถ้าไปได้ไปอยู่เมืองนอกแล้ว ให้เราเรียนรู้อะไรให้ไวที่สุดนะคะ แล้วก็มีงานทำให้ไวที่สุดเผื่อวันหนึ่งถ้าเกิดเลิกกันกับสามีหรือสามีเกิดเป็นอะไรไปแบบนี้เราก็ยังคงอยู่ที่ต่างประเทศได้นะคะทำงานจนเราได้เงินเกษียณหรืออะไรอย่างน้อยๆเราก็สบายนะคะเวลาแก่เฒ่าอยากกลับมาอยู่เมืองไทยเราก็มีเงินก้อนใช้ไม่ต้องมาเหมือนเธอคือมานั่ง ทำงานตอนแก่นะคะ หลายคนถามเธอว่าแล้วทำไมเธอไม่หาแฟนต่างชาติที่อยู่ที่นู่นล่ะนะคะในเมื่อเธอก็อยู่ที่นั่นแล้วเธอบอกว่า เธอพูดภาษาไม่ค่อยได้อีกอย่างหนึ่งเธอไม่อยากแต่งงานใหม่ คือไม่อยากแต่งงานใหม่เอาง่ายๆนะคะก็เลยไม่อยากหาใครนะคะก็เลยย้ายกลับเมืองไทยดีกว่านะคะ ซึ่งเมืองไทยก็ไม่ได้มีภาระอะไรไม่มีลูกหลานนะคะ อยู่คนเดียวนะคะกับเงินก้อนหนึ่งที่สามีนั้นให้ก็มาซื้อบ้านอยู่ นะคะ ก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะอย่าคิดว่าตัวเองโชคดีเป็นซินเดอเรลล่าสามีไม่ให้ทำอะไรเลยนะคะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราเนาะ